ฟังข้อมูลภาพรวมตลาดหุ้นกันกับทางด้านคุณจุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะผู้ในการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลปคลาสสิกออสซิริสจำกัดค่ะ สวัสดีพี่จุ้ยค่ะ
สวัสดีครับนุ้ยครับ
มาเลยอัปเดตช่วงเย็นกันหน่อยดีกว่านะคะ ตอนนี้ติดลบไป สิบสี่ จุดนะสำหรับตลาดหุ้นไทยบ้านเรา
ก็ดูแล้วนะ วันนี้ก็น่าจะปิดลบนะฮะ
ค่ะ
เอ่อหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์พลังงาน health นะฮะแล้วก็
อืม
food นี้ปรับตัวลดลงนะค่อน
ค่ะ
ข้างเยอะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะปรับตัวบวกเพิ่มสูงขึ้น ในขณะเจ้าที่ Set ห้าสิบ Future ของเรา เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบสี่ เอาใน Time Frame Daily ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ดูอาการนะฮะเอ่อขา
อืม
long ของเราเนี่ย stop แปดห้าศูนย์ แล้วก็มี trailing stop ที่เอ่อแปดเก้าสาม ซึ่งเราโฟกัสกันที่ แปดเก้าสาม นะครับ
ค่ะ
ดูแล้วอาจจะยากนะ
ยัง
ช่วงท้ายตลาดที่จะกลับไปยืนเหนือ แปดเก้าสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลังจากที่เรา
อืม
run กันมารอบใหญ่นะก็ถึงเวลาที่จะต้องปิด long take profit กันออกมาก่อนนะฮะแล้วก็
ค่ะ
wait and see ยังไม่ทำอะไรนะครับ
Wait and see ก่อนนะ
ครับ
โอเคค่ะ
ใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็เช่นเดียวกันนะตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะฮะที่เอ่อขา long stop ของเราเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะฮะก็หลุดมาแล้วนะตั้งแต่ช่วงเช้าก็ปิด
อืม ค่ะ
long เช่นเดียวกันและ wait and see ครับไม่ทำอะไร
ค่ะ
ครับ
โอเค ต่อไป
ถัดไป
ทองคำ
ทองคำ
อืม
ทองคำวันนี้โอ้โหขา short ของเราต้องระมัดระวังนิดนึง
ค่ะ
นะครับอืมเพราะว่าเอ่อตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยอืมเดี๋ยวขอย้อนไปดูตัวเลขเศรษฐกิจหน่อย
ตัวเลขเศรษฐกิจ
ช่วงบ่าย
อืม
คือ จี ดี พี ของอังกฤษเดี๋ยวเช็คกันหน่อยสิว่าออกมาเป็นยังไงโอ้ออกมาแย่กว่าคาดนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
year on year เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อรายเดือนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจอย่างอื่นผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับก็ออกมาแย่หมดเลยแต่ทองเนี่ยไม่ไม่ร่วงนะฮะไม่ร่วงอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ค่ำคืนนี้เนี่ยมีตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐทุ่มครึ่งซึ่งก็คาดว่าน่าจะทำให้ทองบวกไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ขา short ของเราต้องระมัดระวังครับ
อื
stop
ม
สองห้าสองหนึ่งนะครับ
สองห้าสองหนึ่งค่ะ
ถัดไปไปดู silver กันบ้าง
เออ
silver ช่วงบ่ายๆก็ดีดกลับขึ้นมาแรงเหมือนกันล่าสุด ยี่สิบแปดเหรียญเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
ขา short ของเรานะ stop ยี่สิบแปดเหรียญแปดสิบเอ็ดครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปไปดู เอฟ เอ็กซ์ กันครับ
เอฟ เอ็กซ์ Future
ดอลลาร์บาทยังคงยังคง short stop สามสิบสามบาทแปดสิบห้านะ แต่ถ้าใครมีของอยู่เยอะเนี่ย สามารถ take profit บางส่วนได้นะฮะ เพราะว่า volatile ช่วงนี้มันค่อนข้างสูง ถือซะว่าเป็นการปรับลดความเสี่ยงของพอร์ตเราด้วยนะครับ
อืม
ดอลลาร์เยน
เย็น
ดอลลาร์เยนขา short stop หนึ่งสี่สามจุดหนึ่งหก
ค่ะ
ยูโรดอลลาร์
ยูโร
ยังอยู่ short นะฮะ stop loss หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์
ค่ะ
บิตคอย
โอ้ย
บิตคอยอยู่ short stop ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบห้าเหรียญ
อืม ค่ะ
ส่วน Single Stock
ซิงเกิลซิงเกิล
Single Stock อ่าตัวแรก
ฟาน
Advance Advance แนะนำขายออกบ้างบางส่วน
อืม
นะครับ ขายออกบ้าง Take Profit ออกมาบ้าง เพราะว่ารอบนี้ run มาไกลตั้งแต่เดือนห้านู่นนะฮะ
อ่า
เอ่อ stop ยังอยู่ที่เดิมคือ สองร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
นะ แต่ว่าโดน Trailing Stop ที่ สองหกสาม
อืม
ถัดไป โอ เอส พี Stop ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ K-Bank ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว วันนี้เอ็กซ์
ค่ะ
ดี บาทห้าสิบก็ไม่ค่อยลงเลยนะฮะ
อืม
เอ่อ stop ร้อยสามสิบเก้า Trailing Stop หนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ
ซี พี โอ Stop ห้าเก้าห้าศูนย์ Trailing Stop หกสิบสี่เจ็ดสิบห้าอ่ะมีโอกาสโดน Trailing Stop นะ
ค่ะ
โดน Trailing Stop ก็เอ่อขายทำกำไรออกมาบ้างบางส่วนนะครับ
อืม
ลดสถานะ เอ็ม ที ซี Stop
เอ็ม ที
สี่สามห้าศูนย์
ค่ะ
Trailing Stop สี่สิบเจ็ด บี จี ไอ Stop สองบาทห้าสิบสี่ บี ดี เอ็ม เอส Stop ยี่สิบเจ็ด
พีเอส ค่ะ
ที ยู สิบสี่เก้าศูนย์
อืม
เอส ซี ซี สองสองห้า
ค่ะ
แล้วก็ Trailing Stop สองสี่สี่ ก็แนะนำ
ค่ะ
Take Profit ออกมาบ้างบางส่วนนะครับสำหรับ เอส ซี ซี
สี่สี่
ต่อไป บี ซี พี จี
โอ้นี่ก็ยัง
Stop ห้าบาทแปดสิบห้า
อืม
volume ก็ยังคงค่อนข้างเยอะนะ บี ซี พี จี
ค่ะ
Trailing Stop หกบาทแปดสิบ พี ที ระมัดระวังนะฮะ สามสิบสาม บาท ถ้าหลุดอาจจะต้องออกก่อนนะครับ
อืม
เอ โอ ที Stop
โอ้
ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบ
ค่ะ
Trailing Stop หกสิบสองบาทยี่สิบห้า ก็มีโอกาสโดน Stop เช่นเดียวกัน เอ่อ โดน Trailing Stop ถ้าโดนก็
ค่ะ อือหือ
เอ่อ ทำกำไรบ้างบางส่วนออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ซี พี เอ็น Stop ห้าสิบแปดเจ็ดสิบห้า Trailing Stop หกสิบห้า อ่า ตัวนี้ก็แนะนำ Take Profit ออกมาบ้างบางส่วน ซี พี เอ็น
ค่ะ
นะครับ ต่อไป เจ เอ็ม ที โอ้โหกลับมาบวกีอีกนะช่วงบ่าย
เอ็ม ท
เจ เอ็ม ที Stop สิบห้าหกศูนย์
อืม
Home Pro Stop แปดบาทแปดสิบ Trailing Stop
ค่ะ
สิบ บาทสิบ
อื
บี เจซี
ม
ยี่สิบสองสองศูนย์
มี
ซี บี จี หกสิบเจ็ดห้าศูนย์ ไอวี
ค่ะ
แอล สิบเจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับผม
โอเค ครบถ้วน ครบถ้วนสำหรับ Single Stock Future จากพี่จุ้ยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ไปดูแฟนๆรายการกันบ้างดีกว่า ตอนนี้เริ่มที่จะทยอยกันเข้ามานะคะ เจ็ดร้อย กว่าท่านแล้วนะคะ หลายท่านทักทายสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ มีคำถามไหมคะ <laughs> วันนี้ดูเงียบๆกันจังเลย ไปไหนกันหมดเอ่ย อยู่ไหมอยู่ไหมอ่ะไม่ถามแต่นุ้ยถามรอแล้วละกันนะคะ พอดีว่ามีตัวหนึ่งพี่จุ้ยอยากจะรู้ตัวของกราฟเทคนิคของเขา จี พี เอส ซี
จี พี เอส ซ
อืมจี
ีก็
พีเอส ซี
โอเคนะฮะ ยังดี เอ่อ ภาพใน Time Frame Weekly เนี่ยนะค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เมื่อวีคที่แล้วนะก็สามารถเบรกเหนือ สี่สิบสอง บาท แล้วก็รอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับ
อืม
volume ด้วย
ว้าว
นะครับ ส่วน Time Frame Daily ก็ยังมองบวก
ค่ะ
นะครับ ภาพของเขามีลักษณะของการยก low แล้วก็เบรกตรงนี้ อ่าก็ถือว่าสวยนะครับ
อืม สวย
Stop Loss ของเขา สี่สิบสี่ห้าศูนย์ ครับ
ค่ะ โอเค อ่ะ จี พี เอส ซี เอาล่ะคำถามจากพี่ๆนักลงทุนมาแล้วค่ะ ซี เค พี่จุ้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ซี เค ชุดนี้เป็นชุดย่อนะครับ
ค่ะ
เอ่อ stop เขาค่อนข้างลึกครับ สิบแปดสี่ศูนย์ สิบแปดสี่ศูนย์
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นก็แนะนำถือครับผม
ถึงนะคะ
ครับ
โอเคพี่นักลงทุนบอกว่าที่เงียบไปเนี่ยเพราะว่ากำลังโดนโจรปล้นช่วงบ่ายอุ้ยไปโดนโจรตัวไหนมา
โอ้โห <chuckles>
บอกหน่อยสิคะ จะได้ช่วยกันจับโจรหน่อยนะ อ่าคำถามต่อไปค่ะ มีตัว J ปาค่ะพี่จุ้ย J ปา
อืม เจปาร์คเอ่อถ้าดูจากรอบนี้เนี่ย
อืม
มองว่าเป็นเพียงแค่ชุดเด้งนะครับของของ
เด้ง
Time Frame Weekly เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังกันเยอะนะครับ
ค่ะ
เอ่อ follow ตามเมื่อเบรกเหนือหกบาทห้าสิบ
อืม
stop จะอยู่ที่หกบาทห้าสตางค์นะฮะ แล้วก็แนวต้านแข็งๆเลยแปดบาทครับ
แปดบาทนะจ๊ะอ่าต่อไปค่ะ มีถามตัวราดเข้ามาค่ะ แนวรับแนวต้านพี่จุ้ย
ลาด เอ่อ แนวรับสามเอ็ด แนวหนีสามสิบ
อืม
แนวต้านอยู่โซน
โอ้ แนวต้าน
เอ่อ ใกล้ๆสามสิบสี่ครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ค่ะอืมต่อไปค่ะ ดับเบิลยู เอช เอ รับเท่าไหร่ดีคะ ดับเบิลยูเอช
อื
เอ
ม
รับไหม
ใจไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่ แต่ถ้า
อืม
ถ้าอยากหาแนวรับก็แนวรับห้าบาทสี่สิบ แล้วในกรณีที่หลุดห้าบาทสี่สิบเนี่ยก็คือไม่รับนะฮะ
ค่ะ
มีของหนีด้วยครับ
โอ้โหโอเคโอเคต่อไปค่ะมีถามตัวติดล้อเข้ามาค่ะ
ติดล้อก็ยังถือได้ครับผม stop รอบนี้เขายังอยู่ค่อนข้างลึกครับ
ถือได้นะ
คือสิบห้าแปดศูนย์ครับ
โอเคค่ะติดซัสโก้สามจุดสี่หกครับวันนี้ เอ็กซ์ ดี แปดสตางค์แต่ลบไปสิบแปดสตางค์แล้วขอแนวรับกับแนวคัดหน่อยครับ
อืม โหรอบนี้ถ้าแนวคัดต้องโลโลไปเลยฮะสามบาทยี่สิบ
ค่ะ
นะแนวรับแนวรับก็แถวแถวที่เขาลงมาแล้วฮะสามบาทสามสิบครับผม
ได้ โอเคค่ะต่อไปมีถามตัว แอล เอช ค่ะ
แอล เอส ก็เป็นโซนยังเป็นโซนสะสมครับผม
โอนสะสมค่ะ
มีใช่ มีของก็ยังถือครับผม
อืมได้ค่ะแนวโน้ม อีออน ค่ะ เอ อี โอ เอ็น ที เอส
อีออนก็มองบวกครับผม
มองบวกนะคะ
stop ร้อยสามสี่ครับ ก็ยังโอเคอยู่ครับ
<laughs> ได้ค่ะ ต่อไปมีถาม ที ที บี ค่ะ
ที ที บี อ่า มีของก็ยังยังคงต้องถือนะครับ
ค่ะ
ส่วน จุดนี้สองบาทถ้วนครับ
อืม
เอาใกล้ๆเลยครับ
ได้ค่ะ
เอ่ออีกนิดนึงครับ
ต่อไป
วอลไฮสูงนะครับ อ่า ระมัดระวังครับ
อืม ได้ค่ะ มีถามตัวเจมาร์ทค่ะ ติดอยู่สามสิบห้าขายหรือถัวดีคะ เจมาร์ท
อืม หัวครับ
ถัวค่ะ
ครับ
อือหือ ต้องถัวตรงไหนไหม ต้องบอกไหม
ตรงไหน ตรง ตรงไหนก็ได้ครับ
ต้องไหน <laughs> อ่าได้ค่ะ
พอเขาถามตรงนี้ไงว่าขายหรือถั่วใช่ไหม
ต่อไปค่ะ นะคะ
ก็ ก็ตรงนี้คือขายหรือถั่ว
ใช่
ไม่ขายก็คือถั่วครับ
โอเค เคลียร์นะคะ ต่อไปมีถามทียูค่ะ ราคาไหนน่าเข้าเก็บครับ ยังไม่มีของเลย
อืม ทียู ผมไม่รู้มันจะลงมาหรือเปล่านะ สิบสิบสี่ห้าศูนย์ก็น่าสนใจ
อืม ค่ะ
โซนล่างเลย สิบสี่ห้าศูนย์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงมาลึกขนาดนั้นหรือเปล่า
ใช่ อืม
แต่พูดถึง ที ยู อ่ะ ใน ในระดับราคาที่ ที่ยังไม่เกิน สิบห้าแปดศูนย์ เนี่ย ก็ ก็ถือว่าควรมีบ้างครับผม
เหมือนเราก็เคยคุยอยู่กับเขาเหมือนกันเนอะทียูอะเนอะ
ใช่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 
อืม ต่อไปค่ะพี่เขาติดเซเป้ที่เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งห้าครับทำยังไงดี
อืม
ทำยังไงดี
ทำอะไรไม่ได้ฮะ ต้อง ต้องดูตรงนี้เลย คือ คือภาพใหญ่เซเป้เขาไม่ดีอยู่แล้ว
ค่ะโอ้ยแท่งใหญ่มาก
อันนี้คือ monthly นะฮะ ไม่โอเคเลย
อืม
แล้วก็ weekly เนี่ยยังไม่เห็นชุดกลับตัวใดๆเลยนะหลังจากที่หลุด
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทห้าสิบ นะฮะ
อืม
หลุดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ พยายาม rebound ก็ไปไม่พ้นนะฮะ สุดท้ายก็หล่น
อืม
ชุดนี้ก็เหมือนกัน พยายาม rebound แต่ก็ยังไม่พ้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรดี
ค่ะ
อ่ะ จุด
อืม
ที่ต้องตัดสินใจหนีก็คือหลุด หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้า ครับ
โอเคค่ะ นี่พี่ธันนี้เขาก็ติดเหมือนกัน ติดตัว ซี พี Extra ติดอยู่สามสิบเจ็ดบาทค่ะ
อ่าติดต่อไปได้ครับติดต่อไปได้ครับ
ขอคำแนะนำด้วย ต่อไปได้นะคะ โอเค ต่อไปต่อไป ไอ ที ดี ทำยังไงดีครับ ติดมีอยู่สามบาท ขายดีไหมคะ
โอ้โห ถือไปก่อนฮะ ถือไปก่อนครับ
ถือลุ้นก่อนนะ
อืม ยัง ยังถือ ยังถือครับ
อืม ได้ค่ะ บ้านปูค่ะ คุณจุ้ย
มันปูก็ถือนะฮะ
ถือนะ
ถือครับ
ถือถือถือ โอเคค่ะ บี อี แปด ค่ะพี่จุ้ย
บี อี แปด
อืม
ก็ยังถือครับผม
ถือนะคะ ถือได้อยู่นะจ๊ะ ต่อไปมีถามตัว เอ็กโก้ ค่ะ ถือรับปันผลดีไหมคะ รับปันผลดีไหม
ดี อืม ยังไงดีอะ จะพูดว่าไงดีอะ
<laughs>
คือวอลไทตอนนี้มันก็สูง ก็ไม่อยากให้ถือเยอะครับ แต่โดยภาพรวมมันก็อยากให้ถือนั่นแหละ
ค่ะ
แต่
เดี๋ยวนะ
แต่แบ่งขายมาบ้างเล็กเล็กเล็กน้อย อืม
อ๋ออ๋ออ๋อแบ่งขายบ้าง
แบ่งขายเล็กน้อยแต่เน็ตแล้วถือ
โอเค ได้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันตัวนี้นะจ๊ะ ถามถึงตัวของ ซี ซี อี ที ไม่มีของค่ะ จะเข้ารับที่ตรงไหนดีคะ
อืม
รับไหม
มัน
ซี ซี อี ที
มันไม่ค่อยน่ารับอะครับ ไม่รับได้ไหมฮะ
เนาะ ไม่รับแล้วกันเนาะรับไม่ได้
อืม ไม่รับครับ ไม่รับครับ
ไม่รับนะคะสำหรับ ซี ซี อี ที ค่ะ โอเคพี่จุ้ยครบถ้วนเลย ขอบคุณพี่จุ้ยมากนะคะวันนี้ไปตีแบดไหม
ครับ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้ <laughs> ได้ค่ะ ขอบคุณพี่จุ้ยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถือว่าได้ข้อมูลกันแบบครบถ้วนจัดเต็มเลยนะสำหรับข้อมูลที่นำมาฝากกันนะคะ ขอบคุณด้วย